Hai, selamat datang ke kos Komunikasi Bahasa Melayu untuk Jual Beli.
Hai. Saya Doktor Aminah Cik Wei.
Saya Wel Masna W. Yusof.
โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชาการสื่อสารภาษามลายูเพื่อการซื้อขายดิฉัน ดรอามินะเจแวค่ะ
และดิฉันแวมัสนาเวยุโซนะคะ เราสองคนจะเป็นผู้สอนในรายวิชานี้เองนะคะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับภาษามลายูในบริบทอาเซียนกันก่อนนะคะ การเกิดขึ้นของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนทำให้หลายประเทศในภูมิภาคอาเซียนมีการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจเพื่อให้ทัดเทียมกับประเทศเพื่อนบ้าน เช่นเดียวกันกับประเทศไทยนะคะ ที่มีความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะธุรกิจทางด้านการท่องเที่ยวที่เติบโตอย่างรวดเร็วทำให้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติหลั่งไหลเข้ามายังประเทศไทยอย่างไม่ขาดสาย เช่น นักท่องเที่ยวจากประเทศมาเลเซีย บรูไน อินโดนีเซีย สิงคโปร์ เป็นต้น ประกอบกับประเทศไทยเองมีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศในภูมิภาคมลายู มีการเดินทางไปยังประเทศมลายูอย่างไม่ขาดสาย ไม่ว่าด้วยวัตถุประสงค์เพื่อการศึกษา การทำงาน หรือการท่องเที่ยวนะคะ ภาษามลายูยังเป็นภาษาที่มีผู้ใช้มากที่สุดในอาเซียน รวมถึงประเทศไทยด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่ามีหลายสถาบันที่ได้เปิดการเรียนการสอนภาษามลายูทั้งในระดับโรงเรียนและอุดมศึกษานะคะ รายวิชาการศึกษาภาษามลายูเพื่อการซื้อขาย เป็นอีกหนึ่งรายวิชาที่ตอบโจทย์ผู้ที่สนใจในการศึกษาและเพิ่มพูนความรู้ในเรื่องการซื้อขายกับชาวมาเลเซีย บรูไน อินโดนีเซีย และสิงคโปร์ โดยรายวิชานี้จะเป็นการเรียนรู้ในรูปแบบการเรียนการสอนออนไลน์ หรือที่เราเรียกว่า มูค นั่นเองค่ะ เพื่อให้นักเรียน นักศึกษา หรือผู้ที่สนใจในการเรียนภาษามลายู สามารถเรียนรู้ภาษามลายูได้อย่างตลอดเวลาเลยค่ะ และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพ หรือเสริมทักษะในการทำงานเพื่อความก้าวหน้าในอนาคตต่อไปค่ะ
ค่ะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับรายวิชานี้ก่อนนะคะ รายละเอียดเกี่ยวกับรายวิชานี้นะคะ ก็คือเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์สำนวนนะคะที่ใช้ในการซื้อขายนะคะ เช่น การบอกราคา การบอกขนาดของสินค้ารวมไปถึงคุณสมบัติต่างๆของสินค้านะคะ และในรายวิชานี้เราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับการกล่าวทักทายนะคะ กล่าวทักทายแก่ลูกค้าต่างๆนะคะ เช่น กล่าวต้อนรับนะคะ กล่าวลา กล่าวคำขอโทษ หรือกล่าวขอบคุณนะคะให้กับลูกค้าต่างๆด้วยนะคะ ภาษามลายูเพื่อการซื้อขายนี้นะคะ เราจะมีวัตถุประสงค์หลักๆอยู่สามข้อนะคะ ก็คือ หนึ่ง เข้าใจและเข้าใจคำศัพท์นะคะ แล้วก็ สำนวน สำนวนที่ใช้ในการซื้อขาย แล้วก็วัตถุประสงค์ที่สองนะคะ ก็คือ สามารถฟังพูดและสนทนานะคะ สนทนาเกี่ยวกับการซื้อขายนะคะ แล้วก็อันที่สามเนี่ยนำคำศัพท์ที่เราเรียนตรงนี้นะคะ รวมไปถึงสำนวนต่างๆตรงนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ อันนี้คือวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ในรายวิชานี้ค่ะ